สวัสดีครับวันนี้มาเล่นเกม ROV นะครับวันนี้ก็จะมา3-3นะครับผมครับเพื่อนเพื่อนในทีมผม
ครับผม
คนนี้ครับสวัสดีครับ ครับวันนี้ก็จะมาโชว์ความสามารถที่แท้ทรูว่าเก่งขนาดไหนนี่คือเสียงของศัตรูนะครับไหนพูดนะครับ นี่คือทีมศัตรูนะ
คุย
ผมเล่นแวนครับผมเล่นแวนครับ
ปืนที่เยี่ยมยอด
เอ้ยมันป้ามาใหม่นะมึงเห็นเปล่าบอกกันตรงๆนะตัวนี้โคตรโหดโอ้แบบ ครับเดี๋ยวไปเจอกันในทีมในเกมเลยนะครับผม ครับตอนนี้เข้ามาในเกมแล้วครับผม
แล้วนะครับมาหยุดเกมแล้ว
มา เพื่อนเมื่อกี้เพื่อนบอกว่า เจอมาล็อกตัวนี้นะร้องแน่ทีมฝั่งตรงข้ามเราจะมาดูนะว่าจะเป็นไงเดิมพันว่าเลย เดิมพันไหม
จงสู้อย่างชาญฉลาด เอาไปกิน
เฮ้ยเอลซูแม่นนะ
กูได้ยาวๆกูได้ยาวๆ
An enemy has been defeated.
ไปดิเดี๋ยวตู้ผมทำไร
มือสิ
มาดิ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  มาดิ
Double kill.
มาดิ
ก็คนมันเก่งอ่ะ ขอโทษขอโทษ
An enemy has been
บอกโคตรเก่งนะครับ
Your Mac friend, Brent Rambo.
ถูกส่งออกไปแล้ว
An ally has been defeated.
ร้องไห้อะทำไรสู้ทำไร
กว่าเลือดซ่า
สู้ทำไร
มาแล้วมาแล้ว ห้องนี้กูมาแล้วพวกมึงโดน
โดนกูโดนกูมาดิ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 โดนลาวา มาดิมาดิมาดิ มาดิมาดิจำไรจำเลยนะมาดิมาดิมาดิ มาดิ โอ้โหดูเพื่อนผมดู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 เรียบร้อยเรียบร้อย ผมจะหมุนช้าดิ What the fuck? เอามาหมดเลยเอามา
ก็คนมันเก่งอ่ะ ขอโทษขอโทษ
Dominated. Double kill.
วันสิ้น
เมื่อกี้กูเพิ่งรอด
ไปแล้ว เอางี้ป่ะ
เอาเลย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 
ไปห้ามเอามังกร เอางี้ครับผม ไม่พูดพอก็ได้พูดปกติเลย
เดี๋ยวพี่บินไปหา
มาดิมาดิ
Legendary.
จบนะคะ
โอ้ชนะสบายมากครับ เจอดาวกระจาย
เดี๋ยวตาต่อไปเดี๋ยวพวกผมหาเล่นอะไรเหลี่ยมๆนะครับครับผมครับผม
ที่ดีต้องมีปืนที่เยี่ยมหากไม่กล้ายิง
มามาดิมามามาอีกด้านนึงครับ